เย้ ค่ะในที่สุดความฝันมันก็เป็นจริงแล้วค่ะได้เปิดคาเฟ่ Demon Slayer ค่ะ เย้
คาเฟ่ของเรานะโอ้โหนี่เป็น character ที่หนูชอบเลยใช่ไหม
แคมูลเป็นเนซึโกะของหนูเป็นเซนอิสึค่ะ
คือว่าแม่ก็ไม่ได้ชอบนะแต่ว่า
แม่ใส่ด้วย
เพื่อลูกค่ะลูกสั่งให้ใส่ก็ใส่นะคะ
ค่ะ วันนี้จะมีลูกค้ามาไหมคะเนี่ย
นี่หนูดูแม่แต่งร้านซะก่อนนี่แก้วของเราก็จะเป็นลายการ์ตูน
ค่ะ
ขอโทษนะคะเขาเรียกอนิเมะใช่ไหมจากเรื่องนี้นี่แล้วก็นี่แม่อุตส่าห์เอาของสะสมคิวโพสเก็ตของแม่เอามาโชว์เลยนะ
แล้วถ้ามีใครขโมยไปล่ะคะ
ไม่มีแล้วก็เฝ้าไว้สิคะนี่ดูสิ
ค่ะ
นี่โอ้โห prop เพิบนะ
วิ ไม้จิ้มฟันพอจิ้มไปนะคะ
ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนี่เราจะเอาไว้จิ้มขนมปังนะคะไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนี่เป็นรูปโอ้น่ารักมาก
อ๋อ ค่ะคิดว่าไม้จิ้มฟัน อุ้ยอุปกรณ์เตรียมพร้อมจะมีลูกค้ามาไหมคะเนี่ยตื่นเต้น
นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โหคาเฟ่ดาบพิฆาตอสูร
ใช่เลยค่ะนี่เป็นที่แรกของ
โลกเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะย่านเตาปูน
ย่านนี้มีร้านนี้ร้านเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ เซนิสึอาเซนิสึพาลูกค้าไปเลือกชุดก่อนชุดก็จะได้เข้ากับบรรยากาศ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีพลุอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเชิญดูค่ะลูกค้านะคะที่จะมารับประทานร้านของเรานะคะนี่เชิญเลือกเสื้อคลุมได้เลยค่ะ
โอ้เอาอันนี้แล้วกันค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะใส่ได้เลยนะคะ
ใส่ฟรีใช่ไหมคะเนี่ย
ใส่ฟรีค่ะค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะลูกค้า
ค่ะ มีอะไรทานบ้างคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าขนมของร้านเราใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นเซตอะค่ะมีทันจิโร่เซตมีเซนอิสึเซตแล้วก็มีเนซึโกะเซตค่ะจะรับเป็นเซตอะไรดีคะ
อ๋อถ้าเป็นแยกได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
งั้นฉันเอาเป็นเครื่องดื่มเป็นเนซึโกะแล้วก็ขนมเป็นเซนิสึค่ะ
เครื่องดื่มเป็นเนซึโกะ อ๋อขนมเป็นเซนอิสึได้เลยค่ะส่วนเอาอะไรดีคะ
ได้ค่ะ เอาฮันจิโร่เซตหนึ่ง
ได้เลยค่ะจัดไปค่ะ
ค่ะ
รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
ค่ะสั่งอะไรคะ
ทันจิโร่เซตหนึ่งแล้วก็
ทันจิโร่เซตหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
อะไรนะคะ
หนูจดในหัวเอาน้ำเป็นเนซึโกะแต่ว่าขนมเป็นเซนอิสึค่ะ
อ้าวได้ค่ะเดี๋ยวแม่จัดให้เลยค่ะ
ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะช่วยให้กำลังใจนิดนึงค่ะ
แม่หนูอยาก
ชุด เนซึโกะนี่มันเกะกะมากเลยนะคะเนี่ย
เกะกะยังไงคะเนี่ย
มันเกะกะมากเลยค่ะ
ขอช่วยได้ไหมคะ
ก่อนอื่นเอาขนมปังก่อนนะคะหนูเอาแก้วมานี่เขาสั่งอะไรคะน้ำอะไรคะ
ทานน้ำทันจิโร่แล้วก็น้ำของเนซึโกะค่ะ
น่ะน้ำเนซึโกะเราใช้แก้วเนซึโกะนะคะ
ค่ะค่ะ
น้ำทันจิโร่ทันจิโร่ตัวไหนคะนี่เสร็จแล้วนะคะเราน้ำทันจิโร่ก็ต้องสีอะไรคะ
สี เขียวค่ะ
ง่ายมากเราก็เอาน้ำเขียวใส่
แค่มูล
อย่าไปบอกคนอื่น
ของลูกค้าค่ะ
น้ำเขียวเลยค่ะ
เนี่ยมันก็ไม่ทำนี่คะ
เอาน้ำแข็งใส่นี่ไงส่วนขนมปังนะคะทันจิโร่นะคะนี่ค่ะเราก็ใช้นมข้นหวานสีเขียวราดไปแค่นั้นเองค่ะ
อุ้ย แม่ ไปซื้อมาเหรอคะ
ทำเองค่ะเอาสีใส่ลงไปในนมข้นหวานค่ะนี่แล้วทำเป็นตารางนะคะ
แค่นี้พอไหมคะ อุ้ยตายแล้วขอโทษค่ะ โจ๊ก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 
อุ้ยนมข้นหวานสีเขียว เป็นไงทำง่ายไหมคะน้ำทันจิโร่ ง่ายมากอย่าค่ะอย่าหยุดนี่ของลูกค้าค่ะเดี๋ยวโดนตีเลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ เฮ้ยฟองมันดูน่ากิน
พอแล้วค่ะเดี๋ยวล้นค่ะ
ไม่เดี๋ยวว่าจริงอยากคีบงั้นค่ะ
เสร็จแล้วหลอดนะคะเดี๋ยวตอนจะเสิร์ฟค่อยใส่หลอดค่ะเดี๋ยวหลอดละลายเพราะหลอดเป็นกระดาษค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ค่ะเราก็ทำเป็นตารางนะคะ
จุ่ม จุ่มจุ่มจุ่มหุยเคมุนค่ะเคมุนเว้นที่ไว้ให้สีอีกอันนึงน้อยมากเลยนะคะ
ไม่ สีเขียวใช่ไหมเอ้สีดำอะค่ะไม่มีอะค่ะเว้นไว้งั้นอะค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามาติดกันเองอะค่ะ
ค่ะ อ้าว อ้าว
แม่ว่าให้มันติดกันไปหมดเลยแล้วกันนะคะ
อ้าว
ไม่มีการแพนใดๆสีดำเราก็ไม่มีด้วยช็อกโกแลตเราลืมเสร็จแล้วค่ะขนมปังทันจิโร่
อะไรอ่ะตอนแรกจะทำตารางทำไม เคมุนมันไม่เหมือนเลยอะค่ะมันไม่สื่อถึงทันทีลง
ไม่เหมือนใช่ไหมง่ายมากนี่อะไรคะธงทันจิโร่ ปักลงไป เป็นทันจิโร่เลยส่วนน้ำนะคะหยิบขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ปักหลอดเข้าไป
อย่าปัก
เป็นไงคะ
ทันจิโร่จริงด้วยค่ะ
เสิร์ฟได้เลยค่ะ
ก็ได้ค่ะถ้าลูกค้าว่าหนูจะบอกว่าแม่เป็นคนทำทุกอย่างนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเนสโกะนะคะ
เส้นของทันจิโร่ได้แล้วค่ะ
โอ้
น่ากินมากเลยอ่ะ
กินเลยสิกินเลย เป็นไงอ่ะ
เห็นว่ารสชาติมันคุ้นๆนะ
หรอ เออเธอลองกินขนมปังสิ กัดเลย เป็นไงอะรสชาติอะ
ฉันก็ว่ามันคุ้นๆเหมือนกันนะ
จริงเหรอเดี๋ยวฉันลองของฉันมาบ้าง
เป็นอีสื่อเด็กจิ๋วขอทำเองนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่จะทำน้ำเนสโกะเอง
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วจะทำสามเหลี่ยมก่อนแล้วค่อยรีบนี้เข้าไปค่ะ
ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ ของรูปเนสโกะนะคะใส่ชุดสีชมพูก็ต้องใส่นมชมพูใช่ไหมคะ
มาค่ะเดี๋ยวเอาน้ำแดงเทให้ค่ะ
ค่ะลูกค่ะลูกค่ะ พอค่ะพอค่ะเดี๋ยวเป็นเบาหวานค่ะ
ไม่ค่ะมันละลายหมดแล้วค่ะ
นี่ไงคะ ไม่ละลายค่ะไม่ละลายอ่ะไปค่ะไปค่ะเสิร์ฟเลยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ เสิร์ฟเลยนะคะคุณลูกค้า
หิวแล้วค่ะเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ว้าวโอ้ยชิมเลยนะคะ
อันนี้ค่ะคุณลูกค้าได้เลยนะคะขนมเซนิสึส่วนน้ำเป็นเนสโกะนะคะเอาเราเป็นไงไหมคะ
ทำไมน้ำมันคุ้นๆนะคะ
คุณนี่ไหมคะ
นี่มันนมชมพูหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นไซรัปของร้านเราเป็นแบบว่าเป็นสูตรพิเศษเลยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันขอชิมขนมปังหน่อยนะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะอันนี้ทำลายเองเลยนะคะ เป็นไงคะ
รสชาติมันคุ้นมากเลยค่ะ
ไม่คุ้นค่ะอันนี้เป็นแบบซอสลับจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญรับประทานต่อเลยนะคะ
เก็บตังค์เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะนมเนซึโกะนะคะก็จะราคา250ค่ะ แต่ว่า
อร่อยนะคะ
250ค่ะนมนี่250นะคะส่วนขนมปังเซนอิสึนะคะเป็นรสซอสพิเศษจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นมันก็จะแพงหน่อยนะคะ
ค่ะ
ราคา580 บาท
เอาของขายแบบว่า
ไม่ได้ค่ะ กินไปแล้วนะคะส่วนเซ็ตทันจิโร่นะคะเป็นเซ็ตแบบ signature ของร้านเราเลยนะคะก็จะราคา980ค่ะ ทำไมคะนี่มันเป็นแบบว่า ซอสที่ค่ะซอสที่ทานขนมปังนะคะเป็นแบบว่าสูตรพิเศษญี่ปุ่นเลยนะคะเพราะฉะนั้น
แต่รสชาติมันคุ้นมากเลยอะมันเหมือนอาหารเช้าที่ฉันกินทุกวันเลยอะค่ะรสชาติ
ใช่ค่ะ อาหารที่กินทุกวันโอ้ยไม่จริงค่ะนี่เป็นแบบว่าสูตรพิเศษเลยนะคะถ้างั้นจ่ายตังค์มาได้หรือยังคะ จ่ายมาเลยค่ะถือว่าถูกมากแล้วนะคะโอ้ยมีค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะคะค่าลิขสิทธิ์ค่ะนี่มีค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่าไอเดียไงคะแต่ว่าตกแต่งร้านเลยนี่ค่ะชุดปกติเช่าชุดก็แบบหลายร้อย <laughs> คุณลูกค้าอย่าจำสิคะช่วงนี้ยุคโควิดนะคะ
นานาพร้อมหรือยัง
อ๋อ
หนึ่งสอง
สองสามชัก
เอาน้องพิมพ์ลูกค้าไปไหนแล้วอะคะ
เขาบอกว่าเขาจะชักดาบค่ะหนูก็เลยวิ่งหนีมาค่ะแม่
เดี๋ยวบอกชักดาบแล้วหนูวิ่งทำไมคะ
เขาเป็นนักล่าสุดไงคะเขาชักดาบ
ตลกแล้วค่ะชักดาบก็แปลว่าเขาจะไม่จ่ายเขาจะกินฟรีไงคะ
อ๋อโอเคค่ะ อาจารย์ไม่ตาย
ไปตามเดี๋ยวนี้เลยค่ะรู้สิคะวิ่งแม่เฝ้าร้านค่ะไปวิ่งเลยค่ะวิ่งไปตามค่ะเร็ว
ทำอะไรไม่ได้สิคะ ไม่ได้ค่ะดิจิวขาเจ็บค่ะ
วิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า